สวัสดีครับ ผมนาย Harit Ramsiri นิสิตชั้นปีที่ 3 คณะวิศวกรรมศาสตร์ เอกวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การใช้งาน Analog Input แล้วก็ Analog Output นะครับผม ในส่วนของการต่อวงจรนะครับ เราก็จะต่อวงจรตามรูปเลยครับ โดยความต้านทาน 4 ตัวเนี่ยจะต่อเข้ากับ LED ทั้ง 4 ตัวนะครับ แล้วก็ potentiometer เนี่ยเราจะต่อเข้ากับสัญญาณอนาล็อกในบอร์ด Arduino นะครับ เพื่อแปลงสัญญาณอนาล็อกเนี่ยให้กลายเป็นสัญญาณดิจิตอล
อันนี้เป็นการแสดงไฟกระพริบ4ดวงแบบ ใช้โพเทนปรับค่าได้นะครับผม
จะเห็นได้ว่า LED ทั้ง 4 ตัวเนี่ยกระพริบเรียงกันนะครับผมตั้งแต่ LED ตัวที่ 1 ไปจนถึง LED ตัวที่ 4 พอเราปรับค่าตัว potentiometer หรือความต้านทานแบบปรับค่าได้ LED ทั้ง 4 ดวงเนี่ยก็จะกระพริบเร็วขึ้นตามโค้ดที่อยู่ ที่ให้ไว้เลยครับผม เรา จะใช้ คำสั่ง analog read A0 นะครับผมเพื่อบอกตัวสัญญาณที่ A0 จากตัว potentiometer ใช้เพื่อที่จะใช้ ควบคุมค่า delay นะครับผม ค่า delay D1 เนี่ยจะเป็น คำสั่งที่ใส่ไว้ใน void loop ทุกๆ LED ทุกดวง ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ LED ทั้ง 4 ดวง แบบ ค่อยๆ สว่างทีละดวงนะครับ โดยใช้ potentiometer เป็นตัวควบคุม โค้ดที่เราจะใช้โค้ดตัวเดิมจากช่วงเมื่อกี้นี้ที่ได้แสดงไว้นะครับผม โดยเราจะปรับเปลี่ยนค่าที่ analog read A0 นะครับผม โดยเริ่มแรกเนี่ยไฟจะต้องไม่กระพริบ ให้มีค่าเนี่ยมีค่าเท่ากับ0ไปเลย จากนั้นนะครับผมพอเราหมุน potentiometer ตัวแรก เลเวลแรกหรือช่วงแรกเนี่ย ไฟดวงแรกจะต้องติด เราจะให้ค่ามากกว่าเท่ากับ 256 นะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้ค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ดวงไฟแต่ดวงเนี่ยมันติดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจะไล่ลำดับตั้งแต่ 0 256 512 จนถึง 768 นะครับผม ไฟทั้ง 4 ดวงก็จะติดตามโค้ดที่ได้แสดงไว้นะครับ
อันนี้จะเป็นโปรแกรมรับค่าสัญญาณอนาล็อกจาก Potentiometer แล้วมาแสดงผลใน LED 4 ดวงนะครับ โดยเริ่มขั้นตอนช่วงแรกนะครับ LED ก็จะไม่ติดเลย หลังจากผมใส่โปรแกรมแล้วก็ต่อเข้าคอมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะเริ่มปรับ ตัวโพเทน 4 ระดับ นั่นก็คือระดับแรกนะครับ LED ตัวแรกจะสว่าง ระดับที่ 2 LED สว่าง 2 ตัวนะครับ อันดับที่ 3 สว่าง 3 ตัวครับ แล้วก็ลำดับที่ 4 สว่าง 4 ตัวครับ